ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องหนูใบเตยนะครับผม ช้างน่ารักนะครับผม วันนี้ก็ยามเย็นนะครับผม อากาศดีมากเลยนะครับผม พาน้องมาเล่นน้ำนะครับผม มาถูตัวนะครับผม พาน้องมาเล่นน้ำมาถูตัวนะครับผม ถูต้นไม้นะครับผม เพื่อระคายเคืองนะครับผม แก้ระคายเคืองนะครับผม จากยุงนะครับผม ที่กัดน้องนะครับผม ถอย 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 ถูแล้ว ถู ถูแล้ว ถูต้นไม้นะครับผม <laughs> พาน้องมาถูต้นไม้นะครับผม มาเล่นน้ำอาบน้ำนะครับผม ที่ริมแม่น้ำมูลนะครับผม ถอย ถอย ไปทางโน้นลูก โอ้ย เอาถูใบเตยถู โอ้ โอ้ นะครับผม แก้คันนะครับผม แก้คันนะครับผม เพราะว่ายุงกัดนะครับผม ในช่วงกลางคืนนะครับผม โอ้ ใบเตยจะขึ้นต้นไม้แล้ว <laughs> ฮะ หนูใบเตยจะขึ้นต้นไม้แล้วนะครับผม <laughs> โอ้ จะขึ้นต้นไม้แล้วหนูใบเตยนะครับผม โอ้ ถูทั้งตัวเลยนะครับผม คันนะครับผม น้องก็คันนะครับผม ถูแล้วใบเตยถูแล้วลูกเร็ว แก้คันนะครับผม ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม <laughs> โอ้ ถูใหญ่เลยนะครับผม โอ้ ถูจนเลือดเลยนะครับผม พ่อควาญจะให้ชมนะครับผม หลังหูนะครับผม โอ้ ถูจนเป็นแผลนะครับผม เลือดนิดนึงนะครับผม โอ้ ก็เป็นแผลนะครับผม ว่าน้องคันนะครับผม เออ ถอย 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 ก็เลือดจากอาการถูนะครับผม เพราะว่าน้องก็ไม่เจ็บนะครับผม ก็ความคันนะครับผม ก็ห้ามไม่ได้นะครับผม ก็เหมือนคนเรานะครับผม คันมันมากนะครับผม ก็เกาจนเป็นเลือดนะครับผม คันมากๆ ก็เกาจนเป็นเลือดนะครับผม ใบเตยไปทางนู้น มา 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 โอ้ย ขวด ขวด ไปถู ถู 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 ถูนะครับผม ถอย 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 ถอยแล้ว ถูแล้ว <laughs> โอ้ ไม่ถูแล้ว คุณตา คุณตาพาไปอาบน้ำเลย พาไปอาบน้ำเลย มา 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 มาเร็ว โอ้ ไปอาบคราวเดียวนี่ <laughs> เอา พาไปอาบน้ำเลย โอ้ ควาญเหนื่อยนะครับผม คุณตานะครับผม ก็ <laughs> อายุมากแล้วนะครับผม <laughs> ก็ว่าเอาไปลงโลดเมื่อยแล้วนะครับผม โอ้ เขาว่าจังซั่นนะครับผม เอาลงเลย ก็ช้างเด็กนะครับผม ธรรมดานะครับผม น้องก็เล่นหนักนะครับผม โอ้ ขึ้นไม่ไหวแล้ว โอ้ นะครับผม พ่อควาญก็อยากจะทำเองนะครับผม แต่ว่าก็ไม่มีคลิปลงนะครับผม ทาง YouTube นะครับผม ให้พี่ๆ แม่ๆ FC นะครับผม ได้รับชมนะครับผม ความน่ารักนะครับผม <laughs> ก็คุณตาก็เหนื่อยอีกรอบนะครับผม ก็อาบน้ำแล้วรอบนึงนะครับผม ก็พาน้องมาถูต้นไม้นะครับผม มาถูต้นไม้นะครับผม เพื่อแก้คันนะครับผม แล้วก็พาน้องไปอาบน้ำต่อนะครับผม เล่นน้ำต่อนะครับผม ขี่ไปเลย ขี่ไปเลย เจมส์ เจมส์ ไปประกบข้างหูนี่ ไม่กลัวใบเตย ไม่กลัว ไป ไป ไปวะ เอาไปเลย ตกใจนะครับผม
น้าเจอปลาด้วย ไม่มีคนมากู้ตายเลย ตัวเท่าแขนน้าเลย
เหรอ เอาไป ไปอาบน้ำไป อาบน้ำให้ใบเตยไหม ไปแล้วนะครับผม อาบน้ำนะครับผม ถูต้นไม้เสร็จนะครับผม ก็พาน้องไปอาบน้ำนะครับผม อาบน้ำเล่นน้ำนะครับผม โอ้ น้ำท่วมนะครับผม น้ำท่วมนะครับผม ลืมถ่ายให้ดูเลยนะครับผม ถึงนี่เลยนะครับผม แต่ก่อนน้องก็นี่นะครับผม ป่าข้างใต้นี้นะครับผม ก็พาน้องมาอาบน้ำนะครับผม มาเล่นน้ำนะครับผม ป่าข้างใต้นี้ที่น้องเคยผูกนะครับผม เคยกินหญ้าในช่วงกลางวันนะครับผม เคยกินหญ้าในช่วงกลางวันนะครับผม ก็ท่วมหมดนะครับผม ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผม ก็อยู่ที่บ้านเลยนะครับผม ติดบ้านเลยนะครับผม ก็อยู่แต่บ้านเลยนะครับผม ติดบ้านเลยนะครับผม วันนี้น้องก็สบายตัวเลยนะครับผม ทั้งได้อาบน้ำนะครับผม ทั้งได้ถูตัวถูต้นไม้นะครับผม ก็ดีใจใหญ่เลยหนูใบเตยนะครับผม ปล่อยเลยคุณตา ปล่อยเลย <laughs> โอ้ น้ำลึกนะครับผม โอ้ย น้ำลึกนะครับผม โอ้ น้ำไหลเชี่ยวนะครับผม คุณตาก็ <laughs> เกร็งนะครับผม เกร็งไปตามหนูใบเตยนะครับผม ก็มุดไปใหญ่เลยนะครับ หนูใบเตยนะครับผม โอ้ ก็มุดไปใหญ่เลยนะครับผม โอ้ สนุกสนานใหญ่เลยนะครับผม น้องก็ดีใจที่ได้เล่นน้ำนะครับผม ถูต้นไม้นะครับผม โอ้ ใบเตย ทำอะไรเนาะ ใบเตยเนาะ โอ้ หนีคุณตา โอ้ หนีคุณตาแล้วหนูใบเตยนะครับผม โอ้ หนีคุณตานะครับ พ่อควาญจะซูมมาให้ดูใกล้ๆ นะครับผม โอ้ หนีคุณตาแล้ว คุณตากำลังขัดนะครับผม เพราะว่าอาบน้ำสะอาดแล้วนะครับผม อาบน้ำสะอาดแล้วนะครับผม ก็สบายตัวเลยหนูใบเตยนะครับผม ดีใจที่ได้เล่นน้ำอาบน้ำนะครับผม โอ้ เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะครับผม หนูใบเตยนะครับผม โอ้ เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะครับผม พี่ๆ แม่ๆ FC นะครับผม ก็อาบน้ำยามเย็นนะครับผม ได้ถูต้นไม้นะครับผม ก็ทำให้ช้างนะครับผมได้ระบายนะครับผม ได้ระบายนะครับผม พื้นที่กว้างโลกกว้างนะครับผม โอ้ ไปไกลนู่นเลยนะครับผม ไปไกลนู่นเลย หนูใบเตยนะครับผม โอ้ พ่อควาญก็จะซูมมาให้ชมใกล้ๆ นะครับผม โอ้ ไปไกลนู่นเลยนะครับผม โอ้ย ท้องป่องเลยนะครับผม คุณตาขึ้นแล้วนะครับผม คุณตาขึ้นแล้ว คุณตาขึ้นแล้วนะครับผม อยู่ไกลนู่นเลยนะครับผม มาแล้วหนูใบเตยนะครับผม มาแล้วนะครับผม โอ้ เย็นฉ่ำก็อาบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม รอบที่สองก็ถูต้นไม้นะครับผม หนูใบเตยนะครับผม รอบที่สองก็ถูต้นไม้นะครับผม โอ้ อยู่นี่เองลูกสาวนะครับผม ลูกสาวใครเอ่ยนะครับผม สวยเลยนะครับผม ได้อาบต้นไม้ ได้อาบน้ำนะครับผม ถูต้นไม้นะครับผม ผิวดำเลยนะครับผม เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะครับผม ใบเตย <laughs> กลับแล้วใบเตยนะครับผม ไปเลยคุณตา โอ้ ผิวดำเมี่ยมเลยนะครับผม ผิวดำเมี่ยมเลยทีเดียวนะครับผม หนูใบเตยนะครับผม เย็นฉ่ำนะครับผม น้องก็ดีใจนะครับผม ดีใจนะครับผม ที่ได้เล่นน้ำอาบน้ำ ไปเลยครับคุณตา โอ้ คุณตามองนะครับผม จะไปได้ยังนะครับผม ว่าอย่างนี้นะครับผม เราก็ติดตามนะครับผม ชมไปเรื่อยๆ นะครับผม ก็ให้ <laughs> คุณตาเหนื่อยนะครับผม สองรอบเลยนะครับผม เหนื่อยแล้วนะครับผม โอ้ เก็บรองเท้าด้วยหนูใบเตยนะครับผม ที่ไป เราสั่ง อะไร ขี่ช้างกับตาปะ เหรอ ทำไมไม่ขี่กับตา อ้าว ขึ้นเลย น้องฟิล์ม โอ้ ขึ้นนะครับผม น้องก็ยกขาให้ขึ้นนะครับผม หนูใบเตยนะครับผม เลิกเรียนแล้วหนูใบเตย ปึ๊บ <laughs> เก่งก้างนะครับผม ไปเลย เดี๋ยวให้เขาไปก่อน เขาไปนำก้นก็ได้ อัดสองเลยนะครับ หนูใบเตยนะครับผม อัดสองเลย โอ้ เดินต้วมเตี้ยมเลยนะครับผม ตูดเด้งเลยทีเดียวนะครับผม มาทางพี้ได้ โอ้ เย็นฉ่ำเลยหนูใบเตยนะครับผม ได้อาบน้ำถูต้นไม้นะครับผม สบายตัวเลยทีเดียวนะครับผม โอ้ กลับบ้านแล้วใบเตย โอ้ ใบเตยเอวซิ่งนะครับผม เดินซิ่งนะครับผม เดินเร็วมากเลยนะครับผม โอ้ เดินเร็วจังเลยหนูใบเตยนะครับผม นี่ก็เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับผม ท้องไร่ท้องนานะครับผม เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับผม แต่ก็ให้น้องลงลุยลงกินไม่ได้นะครับผม กินตอฟางยังไม่ได้นะครับผม ก็เนื่องจากน้ำยังไม่แห้งนะครับผม ถ้าน้องช้างลงไปก็จะเป็นรอยนะครับผม เป็นยุบนะครับผม ยุบเลยนะครับผม เป็นรอยนะครับผม ก็ที่นาเขาจะพังนะครับผม <laughs> ลงกินลงเล่นยังไม่ได้นะครับผม ให้แห้งก่อนนะครับผม ก็ยังไม่แห้งนะครับผม โอ้ เดินตูดเด้งเลยหนูใบเตยนะครับผม โอ้ เดินกลับบ้านแล้วหนูใบเตย เดินกลับบ้านแล้วหนูใบเตยนะครับผม เอาแวะหรือเปล่า แวะหรือเปล่า แวะอีกแล้วหนูใบเตยนะครับผม เอาแวะอีกแล้วหนูใบเตยนะครับผม เอาเดินต่อ เดินต่อ เอาไปเลย โอ้ ลูกไก่ ลูกไก่ ลูกไก่วิ่ง <laughs> โอ้ ลูกไก่ ลูกไก่ก็ตกใจช้าง ช้างก็ตกใจลูกไก่นะครับผม แวะนะครับผม สายแวะนะครับผม แวะที่เดิมเช่นเคยนะครับผม ไปเลยเจ๊ ก็สุดท้ายนี้นะครับผม พ่อควาญก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามนะครับผม กดหัวใจนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ให้กับช่องหนูใบเตยของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ